สวัสดีเจ้า แม่แปง สวัสดีเจ้า อันนี้น้องจุ๊บนะคะ เกษตรตำบลเนาะ วันนี้นะคะ เราอยู่กับสวนแม่แปง แม่แปงแนะนำตั๋วเจ้า
เจ้า สวัสดีเจ้า เจ้า แม่คำแปงเนาะ คือแม่กมลรัตน์ พอสมเจ้า เจ้าของแปลงใหญ่ลำไยของตำบลแดนชุมพลเจ้า
เจ้า วันนี้นะคะ ตางเกษตรเนาะ เราก็จะมาแนะนำนะคะ แนะนำสวนลำไยแม่เนาะค่ะ ว่าแปลงใหญ่ของแม่นี่มีลูกสมาชิกกี่คนเจ้า
ทั้งหมดมี 31 คนเจ้า
เจ้า ตอนนี้ค่ะ ลำไยแม่อายุกี่ปีละเจ้า
ลำไยแม่ 22 ปี๋เจ้า
22 ปี๋ แม่มีก๋านจัดก๋านแปลงอย่างใดพ่องค่ะ
คือแม่ตัดแต่งกิ่งจะหื้อมันต่ำอะเจ้า จะบ่สูง บ่สูงบ่โทรมเหมือนของคนอื่นเขา
เจ้า แล้วก็
ต้นของแม่ก็มีลักษณะตี้ว่าเตี้ยเจ้า เก็บง่าย
เจ้า แล้วก็แม่มีก๋านใส่สารลำไย หรือว่าผลิตลำไยในฤดูหรือนอกฤดูอย่างใดคะ
เฮาจะทำในฤดูเลยเจ้า แต่ปี๋นี้แม่จะทำล้าลงหน้อย เพราะแม่ใส่เดือนธันวาค่ะ
อ๋อ เดือนธันวา ผลผลิตเขาก็จะออกช่วงประมาณสิงหาเนาะค่ะ
เจ้า
เจ้า แล้วตางนี้ ตอนนี้ผลผลิตแม่คาดว่าปี๋นี้แม่จะขายได้กิโลเต้าใด หรือว่าผลผลิตทั้งสวนของแม่อะค่ะ ปริมาณผลผลิตจะได้นักก่อเจ้า
ผลผลิตเยอะอยู่เจ้า ก็ประมาณ 10 กว่าตัน แต่ว่าราคานี่ยังคาดการณ์บ่ได้เนาะ ยังบ่ฮู้ว่าราคาจะเต้าใด แต่ใจ๋จริงของเจ้าสวนเปิ้นก็อยากได้แปงๆ อะเนาะ เจ้า ตั้งเป้าไว้ก็ราคาก็ต้อง 40 นะเจ้า
40 ขึ้นเนาะค่ะ เจ้า แล้วตอนนี้มีพ่อค้าคนกลางเข้ามาดูหรือยัง หรือว่าแม่จะขายเอง หรือว่าอย่างไรคะ
ตี้เปิ้นเคยฮับแม่ประจ๋ำ เปิ้นก็ติดต่อมาเจ้า ว่าจะออกตอนไหนอย่างนี้จ้ะ เปิ้นอยู่จังหวัดเพชรบูรณ์เนาะ
เจ้า
คบค้าขายกั๋นมานานแล้ว
อ๋อ ส่วนใหญ่เปิ้นจะซื้อของแม่เหมาสวนไปเลย
เปิ้นมาซื้อ ใจ้ มาซื้อกิโลละค่ะ วันละคันรถ คันรถ
โอ้ แม่ก็ขายไปอี้เนาะเจ้า
ไปจ้างคนงานมาทำ ขาย ถ้าวันไหนเปิ้นบ่มา แม่ก็ไปลงร่อน
อ๋อ แล้วแม่ขายส่งก่อคะ หรือว่าขายเข้าพ่อค้าคนกลาง ขายเองก่อเจ้า
ขายส่งเองเจ้า
ขายส่งเอง
ราคา เขาก็ตกลงกับคนมาซื้อเองเลย
อ๋อ แล้วแม่มีขายปลีกแบบ มีถ้าใครสนใจแม่ขายหน้าสวนอี้ตวยก่อคะ
ลงเป๋นกล่องส่งออนไลน์ก็ขาย
เออ แม่หื้อเบอร์ไว้เลย หื้อเบอร์ บอกเบอร์แม่เลยค่ะ เผื่อมีคนสนใจ
083 เจ้า 5736118 เจ้า
ถ้าใครสนใจนะคะ ลำไยป้าแปงนะคะ ลำไยคุณภาพของเมืองสองเฮานะคะ สามารถติดต่อได้เบอร์โทร และเดี๋ยวตางเกษตรจะขึ้นเบอร์โทรหื้อตังลุ่มนี้นะเจ้า
เจ้า
แต่ตอนนี้
มีกระท้อนปุยฝ้ายด้วยนะเจ้า
แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปผ่อต้นกระท้อนแม่ก่อนนะเจ้า อันนี้นะคะก็จะเป็นกระท้อนนะคะ กระท้อนปุยฝ้ายของแม่แปงเปิ้นเนาะเจ้า อันนี้นะคะ แม่แปงเปิ้นก็มีการจำหน่ายอย่างใดพ่องคะแม่
คือเบอร์ใหญ่ 2 ลูกโลนี่จะโลละ 50 บาทเจ้า ถ้า 3 ลูกโลนี่ 35 บาทเจ้า
สามารถเข้ามาซื้อที่สวนได้เลย หรือว่า
สั่งได้เจ้า
อ๋อ สั่งได้
สั่งได้ แม่เอาไปขาย ส่งทางไปรษณีย์ได้
หรือว่าแม่เอาไปขายตามตลาดหรืออย่างอี้ก่อค่ะ
ตลาดมีส่งตี้ตลาดไทยเจริญตี้พิโลกเจ้า
อ๋อ ตลาดไทยเจริญ หรือว่าถ้าใครสนใจนะคะ สามารถโทรเบอร์โทรป้าแปงตี้ขึ้นตังลุ่มนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าจะได้โทรมาสั่ง อันนี้มีส่งหื้อนะเจ้า
มีส่งเจ้า
กระท้อนนี่เป๋นกระท้อนปุยฝ้ายของแม่ มีปุยฝ้าย
ปุยฝ้าย มีปุยฝ้ายล่า ปุยฝ้ายแป้น และปุยฝ้ายทับทิมเจ้า มีสามสายพันธุ์
เจ้า อันนี้ป้าเปิ้นก็จะมีก๋านดูแลจัดก๋านตี้ดีนะคะ มีก๋าน
ห่อหมดเลยเจ้า
ห่อกู้แก่นเลย รับรองว่าสวนป้าแปงนี่กระท้อนดี จะบ่มีแมลงนะคะ ซึ่งแกดูแลก๋านจัดก๋านดีนะคะ อันนี้นะเจ้า
ข้างบนนี่ เนี่ยลูกใหญ่เนี่ย อย่างนี้ อย่างเนี้ย 2 ลูกโลอะ ลูกขนาดนี้
อันนี้ก็ได้แล้วกั๋นแม่
เจ้า น้องตำ
สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณป้าแปงนะเจ้า เจ้า ตี้มาหื้อความรู้เนาะ แล้วก็มาหื้อความรู้เรื่องลำไย เรื่องกระท้อนนะคะ แล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอฝากแปลงใหญ่ลำไยนะคะ ป้าแปง ใครสนใจผลผลิต ทั้งกระท้อนทั้งลำไยก็สามารถติดต่อได้เลยนะเจ้า ตี้ตังลุ่มนี้นะคะ เจ้า ขอบคุณนะคะแม่ ขอบคุณเจ้า